ตลาดขายเห็ดบุณฑริก เห็ดเผาะ อันนี้เห็ดเผาะบ้านเฮาบ่ครับนี่ เห็ดเผาะครับ ถุงจักบาทครับนี่ โล 350 ตอนนี้ ครึ่งกิโล โลละ 700 แสดงว่านี่เห็ดเผาะหนังของแท้เนาะ นี่ครับพี่น้อง ตลาดสดบุณฑริก ผู้ใดอยากมาก็มาทางนี้ล่ะ รับประกันความพึงพอใจ ขายคู่มื้ออยู่บ่แม่
ขายทุกมื้อจ้า
ขายทุกมื้อ ขายทุกมื้อนะครับนี่ เห็ดเผาะงามๆ เลย ใหญ่ๆ เห็ดเผาะหนัง โลละ 700 อยู่ครับ ครึ่งโล 350 เอาไปทางซองโตมันเห็ดเผาะรวมเนาะ เห็ดเผาะฝ้าย 350 ลูกค้ามาแล้วนี่ ผู้ใดก็อยากได้ของแท้ครับ มาทางนี้ อันนี้เห็ดหยัง เห็ดแดง
จ้า เห็ดแดงจ้า
เห็ดแดงครับ
ถุงละ 150 จ้า
ถุงละ 150 ถึงโลบ่ครับ
ถุงละ 20 บาท ประมาณโลจ้ะ
ประมาณโล ถุงละ 150 บาท อันนี้ล่ะเห็ดหยังนี่
แถวนี้ 200 จ้า มาได้บ่ มาได้จังได๋บ่ มาไม่พอเห็ดมันมามันหลาย
นี่ละเห็ดหยังครับแม่
เห็ดอุ้งนกจ้า แกงหวาน
แกงหวานๆ ถุงจักบาทครับ ถุงละ 100
ดอกใหญ่มันค่ะ
ดอกใหญ่งามๆ เลย
แกงหวานหวาน
นี่เมื่อเขาไม่ขาข้าวเดียวเดี๋ยวก็มีคนมานะ ลงข้าวเดียวนะ <laughs> ขายตั้งแต่เช้าเลยบ่แม่ ตั้งแต่เช้า 8 โมง ฮอดจักโมงครับนี่ ฮอด 5 โมง ตี 5 ฮอด 3 บ่าย 3 บ่าย 4 จนกว่าสิเห็ดสิเบิดเนาะ ก็ฮอดแลงๆ พุ้นล่ะ นี่ล่ะพี่น้อง บรรยากาศตลาดเห็ด อยู่นี่แหละครับ ข้างตลาดสดเทศบาลตำบลบุณฑริกนี่ล่ะ โอ้ แม่มาขายหลายนะ 100 เดียว 100 เดียว
มีแต่สวยๆ ด้วย มีอันนี้แค่
100 เดียว
มีอันนี้แค่นั้นถุงละ 150
นี่ถุง 150 จับหน่อยเด้อครับ
จับเลยค่ะ
จับเบาๆ
แพงนะๆ
จับเบา
จับเลย จับได้ อันนี้ 100 เดียว
อันนี้เห็ดอีหยังเนาะ
มีแต่สวยๆ เห็ดขาวดิน เห็ดรังแหล่ เห็ดแดง รวมกัน ไข่มาเลยค่ะ อันนี้สิเก็บได้ มันสิบ่เอาไปทางไกลก็เดินทางได้
แม่นอยู่ กำลังดอกหน่อยอยู่เนาะ
ถ้าแบบนี้มันจะเละ
แบบนี้มันก็สิเละนะ ดอกมันบานเลย
อันนี้ 50 บาท อันนี้ถุงละ 20 ไปทำเชื้อได้เลย ใครเพาะเป็น
20 บาท
เห็ดเพาะเป็นแล้วนะ
50 บาท
แม่นค่ะ
อ๋อ ตัวเห็ด